สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านทรงจั่วนะคะ พี่น้อง จะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะคะ ที่กำลังคิดอยากจะสร้างโครงสร้างบ้านทรงจั่วนะคะ สักหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้นะคะ พี่น้องมีความกว้างอยู่7 เมตรนะคะด้านกว้างด้านยาวนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพามาเบิ่งด้านยาวนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี้จะมีความยาวอยู่14 เมตร50นะคะ พี่น้องด้านข้างเนาะค่ะเนาะ เสาทั้งเบิดนะคะ มีอยู่15ต้นนะคะ เป็นเสาหนา6นะคะ ด้านตัวบ้านนะคะ เป็นเสาหนา6ส่วนด้านหน้าบ้านนะคะ3เสานี่เนาะค่ะเนาะก็จะเป็นเสาหนาหานะคะ พี่น้องเป็นเสาปูนนะคะ เสานะคะ พี่น้องเสานี่ ตัวบ้านนะคะตัวบ้านเนาะค่ะเนาะเสาตัวบ้านนี่มีความสูงอยู่4 เมตรนะคะ พี่น้องส่วนเสาด้านหน้าบ้านนะคะ สูงอยู่3 เมตร50เซนนะคะเด้อบ้านหลังนี้ก็เป็นทรงจัวแบบนี้นะคะ พี่น้องคนก็จะต่อมุกออกมาด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบริเวณด้านในบ้านนะคะ อันนี้สร้างเพิ่นกำลังก่ออิฐอยู่นะคะ พี่น้อง อิฐบล็อก 1,900 ก้อนนะคะเพิ่นก็ซื้อมาในราคา 20,000 บาทเด้อค่ะ เด้อ ราคา 20,000 บาทนะคะ พี่น้อง 1,900 ก้อนนะคะ ด่างที่ต่อขึ้นไปตรงกลางนะคะต่อขึ้นไปบางเมตร50เซนนะคะ พี่น้องบ้านนี้โค้งเหล็กนะคะ ของบ้านหลังนี้ก็เป็นเหล็กกล่องกาวาไนนะคะ พี่น้องเป็นเหล็กกล่องกาวาไนเนาะค่ะเนาะพื้นที่นะคะ แต่ละล็อกนะคะ พี่น้องพื้นที่แต่ละล็อกของโครงสร้างบ้านหลังนี้นะคะก็มีพื้นที่อยู่ 3.5 คูณ 3.5 นะคะ พี่น้อง หลังคาก็เป็นหลังคาสันไทยเนาะค่ะเนาะหลังคาก็จะเป็นหลังคาสันไทยนะคะบ้านนี้งบประมาณนะคะ พี่น้องงบประมาณเฉพาะค่าวัสดุเด้อที่เพิ่นใส่ไปนะคะณตอนนี้นะคะ เพิ่นก็ใส่ไปแล้วนะคะ180,000 บาทนะคะ เฉพาะค่าวัสดุนะคะ พี่น้องก็เป็นทรงประมาณนี้นะคะ เป็นทรงจั่วประมาณนี้นะคะ พี่น้อง หลังคาก็เป็น ขนาดหนาอยู่นะคะ พี่น้องหลังคาที่ใส่เนาะค่ะเนาะ พามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ เด้อให้กับพี่น้องนะคะ เป็นทรงจั่วแบบนี้นะคะ ในงบประมาณ 180,000 บาทนะคะ เฉพาะค่าวัสดุเด้อค่ะ เด้ออันนี้คือเจ้าของบ้านเพิ่นสร้างเองนะคะบ่ได้รวมค่าสร้างนะคะ นี่คือบริเวณด้านในบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ ค่าวัสดุนะคะอ้อยก็สิบ่ได้แยกเป็นยางไปเนาะค่ะเนาะก็คืออ้อยจะ คือว่าเจ้าของบ้านเพิ่นรวมให้แล้วนะคะ ในงบประมาณ 180,000 บาทนะคะณตอนนี้เนาะค่ะเนาะนี่คือบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นมีหลังคาอยู่สองพักนะคะ พี่น้องมีด้านหน้ายื่นออกมานะคะ ตรงด้านหน้าแล้วก็ตัวบ้านนะคะก็เป็นทรงจัวเนาะค่ะเนาะ เสากะทั้งเบิด15ต้นเด้อค่ะ เด้อ ทั้งหมด15ต้นนะคะ หลังใหญ่ค่ะ กว้างขวางมากๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ใช้งบไป 180,000 บาทนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาไปเบิ่งบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ หลังคาก็เป็นสีม่วงนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่น้อง ก็ ถือว่าสวยอยู่ค่ะทรงแบบนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมักทรงจั่วนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการสร้างได้เด้อค่ะ เด้อสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณ เจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ